ฮัล โหลเป็นไงกันบ้างครับคำถามที่ผมเจอบ่อยมากที่สุดคำถามหนึ่งในโลกใบนี้เลยก็คือ จะทำยังไงให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมองเราเปลี่ยนไปจะทำยังไงให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมองเราดูแบบมีเสน่ห์มากขึ้นน่าหลงใหลมากขึ้นสนใจมากยิ่งขึ้นวันนี้ผมจะมาบอกสิ่งนั้นกับคุณ อย่างแรกที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เลยก็คือผู้ชายหลายๆคนเนี่ยชอบที่จะมองผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงที่เขาชอบเนี่ยเป็นเหมือนกับของของชิ้นหนึ่งอ่ะที่เขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้พอเมื่อที่เรามีความคิดแบบนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนขี้หึงเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยของของกูเนี่ยกำลังจะถูกแย่งไปแล้วคุณก็จะเริ่มกังวลกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งแบบเฮ้ยผู้หญิงที่คุณชอบเนี่ยอาจจะไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นแม้กระทั่งแฟนของคุณเนี่ยมีเพื่อนเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็จะรู้สึกหวงคุณก็รู้สึกหึงแล้วอย่างแรกที่ผมอยากจะให้ทุกๆคนเข้าใจก่อนเลยก็คือต่อให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเป็นแฟนของคุณก็ตามเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรกับเธอก็ได้มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเจ้าของคนคนนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงท่าทีว่าคุณเป็นคนขี้หึง ว่าคุณเป็นคนที่ชอบควบคุมเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยจะกลายเป็นพวกที่ไม่มีคุณภาพจะกลายเป็นพวกที่ไม่มีทางเลือกมากนักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ไปสนใจคู่แข่งเนี่ยเมื่อนั้นคุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยในสายตาของผู้หญิงเพราะมันทำให้ผู้หญิงคนเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาต้องมีความมั่นใจมากๆสิขนาดเราแบบเฮ้ย ทำเป็นเหมือนกับว่าคุยกับผู้ชายคนอื่นหรือว่าแบบเฮ้ยมีเพื่อนเป็นผู้ชายเนี่ยเขายังไม่มองว่าคนอื่นเป็นคู่แข่งนั่นหมายความว่าในสายตาของเขาเองเนี่ยเขามองว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับการยอมรับจากผู้หญิงคนนั้นน่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายๆคนทำบ่อยเนี่ยก็คือการที่ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะพยายามนำเสนอภาพลักษณ์ของเราที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างที่เป็นผู้ชาย perfect แล้วทุกๆครั้งที่เราเจอกับผู้หญิงที่เราชอบเนี่ยเราจะนำเสนอตัวเองในแบบที่ราวกับว่าเป็นเหมือนกับพระเอกหนังสุด perfect ที่ไม่มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นคุณอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยนั่นแหละเจ๋งในเมื่อเราแสดงเป็นพระเอกผู้หญิงคนนั้นก็จะต้องทำเป็นเหมือนกับแฟนคลับของเราจะต้องมาไล่ตามเรามันก็เป็นเรื่องที่ดีนี่ คือใช่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี ในตอนแรกๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเฟกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามนำเสนอตัวตนที่มันไม่ใช่คุณที่คุณพยายามแบบหลบซ่อนอะไรบางอย่างไปเนี่ย ในไม่ช้าตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นในไม่ช้าผู้หญิงคนนั้นก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณสิ่งที่ผู้หญิงเขาชอบมากที่สุดในตัวผู้ชายทุกคนเลยคือความที่มันดิบๆความที่หยาบๆความที่แบบว่าเฮ้ยไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละคือสิ่งที่ผู้หญิงเขาต้องการซึ่งฟังแล้วมันอาจจะขัดแย้งสักนิดนึงคือผมรู้ทุกอย่างในตัวผู้หญิงมันอาจจะเป็นเรื่องที่ขัดแย้งผมรู้แต่ความขัดแย้งนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ความไม่สมบูรณ์แบบของคุณเนี่ย เป็นอะไรที่น่าหลงใหลเป็นอะไรที่มีเสน่ห์เป็นอะไรที่น่าดึงดูดใจในสายตาของผู้หญิง แล้วเวลาที่เราพยายามซ่อนอะไรที่มันไม่ดีในตัวเราหรือจุดอ่อนของเราเนี่ยนั่นมันมาจากความอ่อนแอและความไม่มั่นใจในตัวเองของคุณ ซึ่งเป็นสองสิ่งสองอย่างที่ทำให้ความน่าสนใจของคุณหมดลงไปทันที และทำให้โอกาสของคุณเนี่ยหมดลงไปทันที กลับกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถที่จะโชว์จุดอ่อนของคุณได้เนี่ย นั่นมันโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขามีข้อบกพร่องนะแต่เขาไม่กลัวที่จะโชว์มันออกมานั่นหมายความว่าคนคนนี้เขาต้องมีความมั่นใจในตัวเองมากพอมีความกล้าหาญมากพอแล้วนั่นแหละคือ moment ที่ผู้หญิงเขาจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคุณอย่างต่อไปอย่างที่3ข้อนี้ผมอยากจะให้คุณลองจินตนาการอยากจะให้คุณลองนึกถึงช่วงเวลาหรือ moment ที่คุณรู้สึกอับอายที่คุณรู้สึกเขินมากที่สุดในชีวิตและถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้มีพลังวิเศษที่อ่านใจความคิดคุณได้เนี่ยแล้วถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่รู้รายละเอียด moment นั้นของคุณเนี่ยเพราะถ้าผมรู้ผมก็คงจะน่ากลัวแล้วแหละแต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆเลยก็คือในการที่ moment นั้นจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันมาจากความพยายามที่ต้องการสร้างความประทับใจให้กับใครสักคนหนึ่งของคุณแล้วมันก็เป็นอะไรที่ล้มเหลวแล้วมันก็เป็นอะไรที่ fail จนมันกลายเป็น moment ที่น่าอับอายของคุณผมรู้ได้ยังไงเพราะผู้ชายหลายๆคนเนี่ยพยายามทำสิ่งมากมายเพื่อที่จะคือเราไม่มีกำหนดเลยว่าเฮ้ยมันไปถึงตรงไหนคือเยอะเกินไปอ่ะเพียงเพราะเราอยากที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้หญิงสักคนหนึ่งคือเมื่อไม่นานมาเนี่ยมันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆนะมีผู้ชายคนหนึ่งพยายามที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้หญิงเขาแล้วเขาอยากที่จะ ขอแต่งงานผู้หญิงคนนั้นแต่อยากที่จะทำอะไรมันประทับใจมากที่สุดเขาก็เลือกที่จะตัดสินใจ ดำลงไปในสระว่ายน้ำซึ่งมันเป็นสระว่ายน้ำที่ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยจนไปถึงก้นของสระเพื่อเขาเนี่ยจะได้ขอผู้หญิงคนนั้นเขาแต่งงานคือผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ภายนอกสระมันเป็นสระเหมือนเป็นแก้วอะที่สามารถที่จะเห็นได้ และผู้ชายคนนั้นน่ะดำลงไปปุ๊บเพื่อที่จะไปขอแต่งงานผู้หญิงและทุกอย่างก็เหมือนเป็นไปได้สวยผู้ชายคนนั้นขอผู้หญิงเขาแต่งงานแต่ ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นเขาจะขึ้นมาฟังคำตอบเนี่ย เขาไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาฟังคำตอบอีกต่อไปเพราะลมหายใจของเขาเนี่ยมันหมด ก่อนที่เขาจะขึ้นมาถึงผิวน้ำซึ่งนั่นแสดงเห็นว่ามันไม่มีขอบเขตจำกัดเลยว่าเฮ้ย อะไรมันคือเยอะจนเกินไปในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งประทับใจอ่ะคือเราเห็นเยอะแยะมากมายชีวิตดาราชีวิตหลายๆคนพังเพียงเพราะเรื่องแค่นี้คือผมเข้าใจดีในฐานะของคนเราเนี่ยเราอยากที่จะให้ทุกคนชอบเราเราอยากที่จะให้ทุกคนเห็นด้วยกับเราเราไม่อยากที่จะเป็นส่วนเกินแต่เมื่อเวลาที่คุณทำเยอะจนเกินไปเพียงเพราะคุณอยากที่จะสร้างความประทับใจกับคนคนนั้นเนี่ยเมื่อนั้นมันคือช่วงเวลาที่คุณจะทำผิดพลาดอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้แล้วแน่นอนมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดข้อนี้ผมอยากจะให้คุณลองนึกถึงผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนที่ทำให้คุณเกิดความท้าทายผู้หญิงคนที่กล้าที่จะต่อปากต่อคำกับคุณกล้าที่จะ สู้กับคุณหมัดต่อหมัดในแบบเปรียบเปรยนะแน่นอนคงไม่ได้แบบไปโต้ตบกันไม่ได้แบบไปต่อยกันเอาง่ายๆเลยผู้หญิงคนเนี้ยคือสิ่งที่ท้าทายสำหรับคุณมากสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ บางครั้งผู้หญิงที่เขาตั้งคำถามกับคุณว่าแบบไม่มีเสื้อใส่แล้วเหรอหรือแบบเฮ้ยทำไมตอนเด็กๆไม่กินนมเหรอหรือแบบเฮ้ยทำไมจมูกมันใหญ่ขนาดนั้นมันไม่ใช่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการที่จะล้อคุณไม่ต้องการที่จะเหยียดคุณแต่มันคือวิธีทดสอบในแบบของผู้หญิงทดสอบดูว่าผู้ชายคนเนี้ยมีคุณภาพหรือเปล่าผู้ชายคนนี้มีความมั่นใจมากแค่ไหนแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่าต่อให้คุณจะเฟกต่อให้คุณจะพยายาม แสดงตัวตนเป็นผู้ชายที่ perfect มากแค่ไหนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอบททดสอบเหล่านี้ของผู้หญิงเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยจะผุดขึ้นมาทันทีซึ่งผู้หญิงเขาเนี่ยทำแบบนี้ออกไปโดยบางคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำออกไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทำออกไปโดยอัตโนมัติอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกๆคนทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรทำด้วยเพราะนั่นแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามีคุณภาพจริงๆไม่ใช่ว่าผู้ชายใครก็ได้แค่หน้าตาดีหน่อยมีเงินหน่อยก็พร้อมที่จะอ้าขาให้แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนเลยก็คือ เมื่อเวลาที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเวลาที่ผู้หญิงเขาท้าทายคุณเวลาที่ผู้หญิงเขาทดสอบคุณเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่คุณสามารถทำได้ที่คุณควรทำเลยก็คือการที่คุณจะไปหัวร้อนการที่คุณจะไปโมโหการที่คุณจะไปร้อนตัวคือผู้ชายสมัยนี้อ่อนไหวอ่อนแอแล้วก็หัวร้อนง่ายจนเกินไปแค่แบบบางครั้งมันเป็นเรื่องที่สนุกมันเป็นเรื่องอะไรที่มันตลกอ่ะมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ซีเรียสมากมายคือผู้ชายคนสมัยนี้ไม่สามารถที่จะ take joke ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า รับมุกได้ไม่สามารถที่จะมองให้มันเป็นเรื่องตลกได้ในทางกลับกันการที่คุณไม่ได้ไปซีเรียสมากจนเกินไปการที่คุณหัวเราะกับสิ่งเหล่านั้นได้การที่คุณผ่านบททดสอบได้เนี่ย มันช่วยให้ผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นว่าเฮ้ยโอเคผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีความมั่นใจเขาเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วเขาไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆผมมองว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เพราะในสมัยนี้เนี่ยมันเศร้ามากนะที่ผมจะต้องเห็นผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมองตัวเองไม่มีตัวตนในสังคมมองตัวเองไม่มีคุณค่าในสังคมทั้งที่ทุกๆคนเนี่ยล้วนแต่มีคุณค่าล้วนแต่มีความหมายต่อโลกใบนี้ต่อสังคมที่เราอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบหรือว่าดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกันและถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอะไรอยากที่จะถามผมหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Goodbye.